สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่ ยู เค ดิฉัน ยูนิฟอร์มดิฉันค่ะวันนี้สวยไหมสวยไหม วันนี้ดิฉันจะไปเป็นคนสวนค่ะจะไปทำความสะอาดในสวนไปว่าแล้วก็ไป ถึงที่ทำงานลืมถ่าย before กับ after เนี่ยเคลียร์กันไปได้หน่อยนึงแล้วค่ะเดี๋ยว
สวยมากเลยวันนี้มีคนมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ดินแบบว่าลืมพี่ลืมเอาที่มันร่อนไอ้กากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวดูตอนหลังนะคะเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะคะจะจัดที่สวยงามเลยมาดู after ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วจ้านี่สะอาดทั้ง clean ทั้งเคลียร์ค่ะหน้าบ้านนี่ เอาซะเรียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาซะเนียนเลยวันนี้ นี่เดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกวาวดอกไม้นะคะข้างหน้าบ้าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุขจริงๆบ้านนี้อยู่แล้วร่ำแล้วรวยทีนี้เรามาอยู่ข้างหลังเลย ดิฉันเอา fig มาแล้วเดี๋ยวจะทำความสะอาดพื้นอันนี้
คุณลุงคุณลุงมาแย่งงานแล้วคุณลุงงานงานตัวเองยังไม่เสร็จเลย
แล้วก็นี่เลยค่ะ จะเอา fig นี่ดิฉันเอา fig มาให้เขาไม่รู้จะรอดไม่รอดต้นเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวจะเอาขุดใส่มุมโน้น
คุณลุงไปงานคุณลุงเลย
นี่เอาดูนะคะนี่ before <laughs> before นะคะนี่มี เค เอฟ ซี มาช่วยด้วยค่ะ <laughs> Kentucky งานดิฉันเสร็จหมดแล้วค่ะดูสามีตั้งแต่ทำพื้นตั้งแต่มาถึงนะคะนี่ เพราะอะไรยุ่งกับงานชาวบ้านค่ะดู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  ใครอยากจ้างคนทำสวนแนะ เรียกมานะคะ <laughs> มีคนทำสวน สรุปสามีดิฉันก็เลย ใช้ให้ทำงานแบบเต็มที่เลยค่ะจะฉีดทำความสะอาดตรงนี้ต่อเลยดูสิเอาให้มันไหนๆก็ไหนๆเนาะ จัดชุดใหญ่เลยค่ะวันนี้บ้านนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเสร็จหมดเลย
อืม
สะอาดสะอ้านเลย
ไป มาวันนี้พอแล้วค่ะวันนี้กรรมกร <laughs> กรรมกรกลับบ้านดีกว่าหิวแล้วอะไปจะไปกินอาหารแล้ว นี่เป็นอะไรนะคะกรรมกรทั้งวันกันเลยค่ะก็เลยจัดง่ายๆเลยค่ะวันนี้เพื่อนๆกินอะไรกันคะดิฉันกินพิซซ่าแต่ดาเพิ่มเนี่ยคือทั้ง mushroom artichoke แล้ว roast tomato แล้วก็ อ่าอะไรนะ sausage แล้วก็ทำสลัดค่ะเอาง่ายๆเลยไปวันนี้เพื่อนๆกินอะไรกันจ้าไปค่ะเพื่อนๆหลังจากทำงานมากันทั้งวันเลยค่ะวันนี้สองผัวเมียนะก็เป็นกรรมกรกันวันนี้ก็มาจัดนี่เลยจ้ะพิซซ่าลุยสวนค่ะเพื่อนๆพิซซ่าลุยสวนเพื่อนๆกินอะไรกันจ้าวันนี้นี่ดิฉันพิซซ่าลุยสวนค่ะ นะจัดกันไป